น้ำร้อนๆ ใส่ไปเลยเอาอยู่ใส่เยื่อมบ่เราจะไปตัด วันนี้เขากินหมูกระทะ อาบน้ำเสร็จกินหมูกระทะพี่น้องมา ฉันจะพาไปตัดเอาผักกาดนกเขาพี่น้องคะ มาเห็ด มาหยังใส่หมูกระทะ ผักกาดนกเขาอยู่ใส่มาดูสวยๆทั้งนั้นเลยพี่ พี่แม่ ต้นงามๆพี่น้องคะ ไปเลยไปใส่หมูกระทะ มันออกดอกแล้วเด้พี่น้องจ๋าบ่ได้ตัดลายกระไดเบิ่งทุกคนนะ เบิ่ง งามบ่ อันนี้เก็บไว้นะเนาะเพราะว่าหยัง เอาแต่พ่ออันใส่นี่ซื้อๆเพียออกเต็มเลยเบิ่งพี่ลูกเอาไปเพิ่นเบิ่งเพียเบิ่งเทิงพุ่นล่ะ อู้พุ่นล่ะ เต็มไปเบิดค่ะ อันนี้เขาก็เสียวแน่มันสิอ่อนแน่ อะไรเขาก็สิลอกเอา นี่แหละจ้ะ ลอกเอา ตัดออกหน่อยนะคะเนาะ ไป น้ำร้อนๆ ใส่ไปเลยเอาอยู่ใส่เยื่อมบ่ถึง ใส่ไปเลยค่ะใบมันอ่อนๆทั้งนั้นเลยพี่น้องเอ้ย ตะเกียบ ยืมก่อน อร่อยค่ะหมูกระทะร้อนๆพี่น้องค่ะ